ครับเดี๋ยววันนี้มาทดสอบ แอดลานชิบหายอิเล็กทรอนิกส์ ในการตัดท่อปั้มน้ำ 105 8คือจะตัดออกไปหนึ่งส่วนโอ้ยอะไรเนี่ยเละเทะ ตรงนี้ เลยจะเป็นการ ตัดปั๊มตัวนี้ออก จะใช้แค่ออโต้ ปั๊มตัวนี้จะตัดออกไป น่าจะตัดช่วงนี้
เอาของเราไม่ต้องซื้อ
ฮะใช่ ใช้เลย
แล้วก็ ถ้าเกิดว่าเราจะต่อ เราก็สามารถ
ก็เปิดได้เลย น้ำพุ่งเลย พุ่งออกสองเส้น อ๋อมันพุ่งไม่ได้ อันนี้มันน้ำขาวออก อันนี้ใช้ เฮ้ จะเสียของเรา
เสียอะไร มันก็เนี่ยเห็นว่าเนี่ย นี่เขาก็ปิดวาล์วไว้มันก็บ่พุ่งใช่ไหม
อืม
ก็คือเรามีของเราก็ใช้แม่งไปเลยไม่ต้องเสียเงิน เราซื้อของเราแล้ว
ใช่ อืม
เข้าใจ
อืม
เลยเอามาทางนี้เลย
เนี่ย
เออ เพื่อความ
เนี่ย
ปลอดภัยในการต่อ
โอเค จะเป็นการ จะประมาณนี้
เอาแทกดูวัดดู
เนี่ย ได้เนี่ยดูให้เข้ากันดู
วัดดู
ชัวร์
ระยะที่ว่า
มันก็ได้นะ
ที่เขาจะสุก
พอตัดปุ๊บเราต้องคลายนี่ออกก่อนแล้วก็ค่อยสวม เนี่ยพอเราตัดใช่ป่ะตัดต้องโยกนี่ออกก่อน โยกแล้วก็นี่สวม มันก็พอดี เนี่ยนะ
มันไม่พุ่งหรอกเราไม่เปิด
เปิดน้ำนี่ได้ป่ะ
ก็ต้องไปยุ่งกับมันหรอกอันนั้นน่ะแค่ตัดอันนั้นน้ำมันบ่มาจากได้ไปได้หรอก
น้ำค้างอ่ะ
เออ แหมมันการทำงานของมันนี่นะ
โอเค นี่ประมาณนี้
อย่าให้เบี้ยวนะเอาตรงๆนะ ไง
สอง
<laughs>
เอาเลย พุ่งเลยนะ
มันไม่เท่าไหร่หรอก สามสร้างแล้วนะนี่นะ สามช่างแล้ว
โอ้ ใครบังมาเนี่ย
จะยกไปเก็บไว้ในบ้าน
ประมาณนี้ ตรงนี้ อันนี้เจ๊เจ้าของปั๊ม <laughs> เจ๊
ดูท่าซะก่อนใช่ไหม
คือ อันนี้สามช่างก็คือสภาพรอยต่อนี่นะบานหมดเลยครับเนี่ยเละเทะหมดเลยแหละ
เอ
นี่ดูผลงานนี่มี
้ย ตาย
อะไรเนี่ยน้ำมันดินน้ำมันอะไรบ้างเนี่ย ก็เป็นช่างมาตรฐานนะมีคุณภาพครับธรรมดา ผมเป็นคนที่สี่นี่จะเป็นยังไงไม่รู้ สภาพ ไหนคนที่สี่ โอเคเดี๋ยว เอาไว้แค่นี้ก่อนดูสภาพแล้ว เป็นการรื้อถอนปั๊มหนึ่งตัวออกไปจะใช้แค่ตัวเดียว automatic ผมไม่ได้โฆษณาไอ้บริษัทครับเป็นไอ้ของอะไรมีสูตรหรือเปล่า
มิซู
155ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียของกับบริษัทเขา